เอาละสวัสดีครับ วันนี้ไปกินกันแบบมีกึ๋นเรามาทางย่านคลองถมนะครับ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านลี้ลับหน่อย ซึ่งไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่ว่าชาวคลองถมเนี่ยรู้จักกันดี ร้านชื่อ จับกิมฮั่วเตียงแปลว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านกันแต่ร้านนี้รับรองเลยครับเราลูกชิ้นอร่อยมากๆเลย เราไปกินกันเลยครับ เฮ้ย ผมลืมบอกไว้ว่า จังกิมฮั่วเตียงเนี่ยมันแปลว่าอะไร เมื่อกี้ผมไปถามเจ้าของร้านดูเขาบอกว่ามันเป็นชื่อปู่เขาเอง ไม่ได้มีความแปลใดๆเลย เข้าใจไหมครับ วันนี้ อร่อยมากๆเลยครับ อร่อยอร่อยอร่อย แล้วก็อร่อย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 อีกแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นร้านที่ ถือว่า ให้ความมีชั้นเชิงที่ดีนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมมาลองทานดู แล้วไปพบกันกับ ไปกินกัน แบบมีกลิ่นเดินตามเส้นทางของความอร่อยของเรา ในครั้งหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้ไปกินกันแบบมีกลิ่นโดยแผ่นเก็บเสียงได้เทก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  วันนี้เราพามากินร้านอร่อยย่าน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หรือกทมนี่ครับ ตัวเราไม่สนใจว่าไอน์สไตน์จะฉลาดแค่ไหน บิลเกตจะรวยขนาดไหน เทเลอร์สวิฟจะร้องเพลงได้เพราะยังไง เราสนใจว่าวันนี้ครัวอัปสรจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราตามกันไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย วันนี้ไปกินกันแบบมีกึ๋นทำให้เรารู้นะครับว่าครัวอัปสรเนี่ยมันอร่อยขนาดไหน อร่อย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 และติดตามการเดินทางที่แสนอร่อยของเราในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมวันนี้ไปก่อน โอเค วันนี้ครับ วันนี้ไปกินกันแบบมีกึ๋นพามาย่านกทมเพื่อไปกินข้าวหมูแดงร้านอร่อยข้าวหมูแดงร้านอร่อยเนี่ยครับหาค่อนข้างยาก ไม่ว่าเราจะมองไปทางฝั่งตรงนี้ ก็ไม่เจอ หรือมองไปทางฝั่งตรงนี้ก็ไม่เจอ แต่พอเรามองฝั่งนี้เราจะเห็นร้านข้าวหมูแดงอยู่ร้านหนึ่งซึ่งอร่อยมากครับร้านนี้เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ วันนี้อร่อยอร่อยครับกับข้าวหมูแดงร้านนี้ซึ่งอร่อยมากๆเลย อร่อยอย่างนี้เลยอร่อยอย่างนี้เลยครับ แล้วอย่าลืมติดตามไปกินกันแบบมีกึ๋นกำลังอีกในครั้งหน้านะครับ วันนี้เราบ๊ายบายบ๊ายบาย